บั๊กอยู่ที่ Esteem อย่างเดียวนะทุกคน ได้นะทุกคนดูดิ Esteem ออกสามอันเลยอะบั๊กจริงทุกคนดูดิ มันได้มีอีกสองเหรียญเนี่ยคำคำนี้มันบั๊ก จี เอ็ม ชอบคำคำนี้ เฮ้ยเอาจริงดิ จี เอ็ม โอ้ก็มาพบกับพี่หมาสุดหล่อเท่อีกแล้วนะฮะซึ่งจะมีเช็ดของน้องๆเนี่ยหลายคนเด้งขึ้นมานะฮะโป๊ะเอาเป็นคนดีกันละกันถือว่าคัดเลือกมาฮะถ้าใครอยากเป็นผู้ที่ถูกคัดเลือกมาขึ้นหน้าจอแบบนี้ก็คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญคอมเมนต์กันนะครับแล้วก็คลิปนี้เนี่ยควรแชร์เพื่อนๆทราบนะฮะก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้เนี่ยพี่ต้องขอบอกก่อนนะฮะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปแจกโค้ดฟรีๆนะฮะแต่โค้ดนี้เนี่ยเคยมีการแจกมาแล้วนะฮะทุกคนแต่เรามาแจกใหม่เพราะอะไรเพราะว่าพี่คิดว่าบางคนเนี่ยยังไม่ได้ใช้แล้วก็พี่เนี่ยมีอีกหนึ่งรหัสนะฮะแล้วก็อีกอย่างที่สำคัญนะฮะโค้ดนี้เนี่ยมาแจกเพื่อทำการทดลองนะฮะมีคลิปทางช่องอ่า ช่องอะไรก็เรียก TikTok ใช่ไหมทุกคนใน TikTok เนี่ยมีเยอะมากนะฮะว่าเออเอ่อกดยังไงให้ได้ skin ให้ได้อะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวพี่ไปแนะนำอีกทีนะซึ่งวิธีเข้าวิธีแรกนะฮะของการกดสุ่มเนี่ยก็คือนี่จักรกลนะฮะไอเรากดเข้าไปปุ๊บพอเรากดเข้ามาเนี่ยเราก็จะมาโผล่ในหน้านี้นะฮะเป็นหน้าลอตเตอรี่นะฮะซึ่งลอตเตอรี่วงแหวนเนี่ยมันจะมีอยู่สองวงแหวนนะฮะทุกคนตอนนี้เนี่ยมีวงแหวนของจักรกลกับวงแหวนของ Esteem นะฮะถ้าถามว่าวงแหวนไหนคุ้มสุดก็คงจะเป็น Esteem นะฮะและ Esteem ตัวไหนคุ้มสุดล่ะพี่ก็คงจะเป็น Esteem ของไอตัวลอเรียลตัวนี้นะฮะทุกคนโคตรจะคุ้มนะฮะเพราะว่าพี่รู้สึกว่ามันไม่ได้กลับมาขายนานแล้วนะตอนแรกที่ขายเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย คูปองนะฮะก่อนที่จะไปดูนะฮะว่ามีโค้ดอะไรบ้างเนี่ยพี่ต้องขอแนะนำก่อนนะฮะว่าที่จริงเนี่ยอยากจะเอาคลิปมาแปะมากเลยอะแต่มันไม่สามารถแปะได้นะทุกคนมันมีของไออืมของฟรีเยอะมากและที่สำคัญมีคนทำไว้แล้วนะฮะว่าเราจะใช้เนี่ยอ่าอย่างเช่นเนี่ยเราสามารถกดสุ่มได้ใช่ไหมพอเรากดไปปุ๊บเนี่ยอันนี้พี่ไม่มีคูปองนะพี่ไม่มีสักคูปองเลยนะฮะดูนะฮะซึ่งถ้าเราใช้ไอ้ไม่ใช่คูปองนี่เป็นคัมภีร์เนี่ยมันจะวาดสัญลักษณ์เป็นตราอัญเชิญอะไรอ่ะถึงจะออกง่ายที่สุดเนี่ยวันนี้เนี่ยเรามาทำการทดลองกันนะต้องดูก่อนก่อนทดลองนะฮะการไอเนี่ยมันจะสามารถแลกได้นะฮะ Esteem สูงสุด ยี่สิบห้า สาม สอง แล้วก็หนึ่งนะฮะทุกคนแต่ถ้าใครดวงดีเนี่ยก็จะได้ skin ไปเลยซึ่งลักษณะการแลกเนี่ยให้เรากดมาที่คำว่าแลกเปลี่ยนนะฮะพอกดมาปุ๊บเราก็จะเห็นว่าให้ครบสิบหกอันเหมือนกันนะฮะมันก็จะแลกเปลี่ยนทันทีทันใดนะฮะเลือกได้หนึ่งตัวนะฮะถ้าครบสิบหกเนี่ยแต่พี่คิดว่ามันก็ครบง่ายนะจากที่ไปดูในคลิปมาออกไม่ค่อยยากนะทุกคนส่วนไอ้วงแหวนของจักรกลอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็ไม่ยากไม่น่าจะยากนะฮะแต่ว่ามาคืนนี้เป็นคืนแรกเลยซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวพี่มาสุ่มเหมือนกันนะฮะทุกคนสุ่มพร้อมๆกันเลยว่าอะไรเนี่ยออกง่ายออกยากกว่ากันซึ่งวงแหวนจักรกลเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีเหรียญ skin จักรกลอยู่นะฮะซึ่งเหรียญนี้แหละเราจะเอาไปแลก skin ฟรีๆนะฮะ ซึ่ง skin ฟรีๆก็จะมีสี่ skin นะฮะ ถ้าถามว่า skin ไหนคุ้มสุดเนี่ยคงจะเป็นมาลอดนะ รองลงมาก็มูราดกับไวโอเลตไอตัวคลิกเนกเนี่ยเป็น skin แจกฟรีนะทุกคน ใครไปแลกเนี่ยเดี๋ยวตบตายเลยนะ ไม่ต้องแลกมันนะ เดี๋ยวมันมาแจกฟรีเองมันแหละ ซึ่งลักษณะการแลกเปลี่ยนให้กดมาที่ตรงนี้นะฮะพอกดมาปุ๊บเห็นปะมันสามารถแลกเปลี่ยนได้นะทุกคนพี่ไม่มีสักตัวเลยแล้วก็เดี๋ยวพี่ไปแลกโค้ดนะฮะต้องบอกนี้ว่านี่คือรหัสใหม่นะฮะทุกคนอย่าไปใส่ใจรหัสใหม่แล้วและแล้วก็อย่าไปใส่ใจโค้ดนะฮะคนที่จะทำกิจกรรมตามพี่คือคนที่หนึ่งมีโค้ดอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่ใส่โค้ดซ้ำนะฮะซึ่งถ้าต่อให้ใส่โค้ดซ้ำถ้าเห็นกิจกรรมนี้ก็สามารถเขียนวงแหวนตามพี่ได้แล้วก็สองเนี่ยคนที่มีไอ้คัมภีร์เนี่ยเหลือๆก็ใช้ในการแลก Esteem ดีกว่านะครับอ่ะให้เข้ามาที่หน้าประกาศตัวเกมนะฮะมันจะมีแลกไอเทมโค้ดอยู่ที่นี่เดี๋ยวเราก็รับฟังโค้ดกันเลยต้องขอบอกอีกหนึ่งครั้งนะฮะโค้ดนี้เนี่ยเป็นโค้ดเก่าถ้าใครพิมพ์มาว่าพี่มันเป็นโค้ดเก่าเนี่ยต่อยฟันร่วงเลยนะพอบอกไปแล้วว่าเป็นโค้ดเก่า <laughs> พี่ขอปรับหัวหมายมันเล็กแป๊บนึงนะเดี๋ยวน้องๆบ่นว่าเฮ้ยพี่ผมไม่เห็นโค้ดเดี๋ยวพี่จะขึ้นโค้ดกลางหน้าจออีกหนึ่งรอบนะฮะเดี๋ยวให้พี่ปาล์มขึ้นให้นะฮะโค้ดโค้ดแรกเนี่ยต้องกดกันไปก่อนเลยปุ๊บอ่ะเดี๋ยวพี่อ่านให้ฟังนะฮะเป็น B H Q N Z B Z S A H N หก W C นะทุกคนก็กดไปเลยอ่าเลขโค้ดสำเร็จนะฮะเห็นปะโค้ดเลขสำเร็จนะแต่ว่าโค้ดนี้ใครเลขแล้วเนี่ยจะไม่สามารถแลกเลขได้อีกนะฮะเป็นหนึ่งรหัสต่อหนึ่งบัญชีเท่านั้นนะฮะก็สมัครรหัสใหม่นี้พี่ก็สมัครใหม่นะอ่าเดี๋ยวไปโค้ดที่สองกันต่อเลยอ่าโค้ดที่หนึ่งเนี่ยใส่กันเสร็จแล้วนะพี่ขออนุญาตลบนะฮะเป็นโค้ดที่สองอ่าวางต่อเลยเป็น B H V D Z B Z W U K หก B เลขสี่แล้วก็ F นะฮะทุกคนใครที่เรียนมหาลัยขอให้ติดไอ้พระยอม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  แม่งคงจะมีคนโกรธเคืองอัง เดี๋ยวพี่ยิ้มให้ดูนะทุกคนจะได้ไม่เกิดอืมอ่า อ่ากดยืนยันนะฮะทุกคนโค้ดอ่ายังใช้ได้เหมือนเดิมนะฮะอันนี้เห็นปะพี่ไม่ได้แปะรูปนะเห็นปะเห็นปะเห็นปะพอกดตกลงปุ๊บมันก็หายเห็นปะนี่คือเลขโค้ดได้จริงๆนะฮะอ่ะโค้ดต่อไปมาเดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่นะสักครู่นะอืม เฮ้ยพี่บอกเลยโค้ดพวกนี้คุ้มค่ามากถึงว่าได้โค้ดไม่จำนวนไม่เยอะเนี่ยก็สมควรจะเอาไว้นะฮะทุกคนเพราะว่าในอนาคตเนี่ยมีประโยชน์แล้วก็ Esteem เนี่ยคุ้มค่าในการสุ่มฟรีนะเพราะมันสุ่มฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่ว่าได้ไม่ได้เนี่ยแล้วแต่ดวงของทุกคนเอาเองนะโค้ดต่อไปเนี่ยจะเป็น B H V B Z B Z Q หก ห้า B C ตัว C นะฮะไม่ใช่เลขสี่แล้วก็เลขเจ็ดแล้วก็ตัว T นะฮะกดไปเลยละกันไม่ชักช้านะฮะเลขโค้ดสำเร็จเหมือนกันเห็นปะโค้ดที่สามไปแล้วไอ้โค้ดที่สี่มาเลยละกัน ปังเพื่อไม่ล่าช้านะฮะโค้ดที่สี่ก็คือ B H R J B ไอ้ B H R J Z B Z ห้า F C C แปด E สัตว์เออไม่ใช่ E หกอ่ะ โทษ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 หยอกหยอกอย่าอย่าอย่าด่ากันนะแค่หยอกอ่ะกดยืนยันไปเห็นปะโค้ดสำเร็จทุกทุกโค้ดแรกได้หมดนะฮะยังไม่หมดอายุนะฮะแต่หลังจากคลิปนี้ออกไปเนี่ยคาดว่าอีกไม่นานจะหมดอายุนะฮะเพราะว่าพี่นำมากลับกลับมาทำในครั้งที่สองเนี่ยใกล้จะหมดอายุแล้วทุกคนรีบๆนำไปแลกนะฮะเดี๋ยวไปดูในการสุ่มกันเลยดีกว่า Let's go เพิ่งนึกออกนะทุกคนถ้าเรายังไม่มากดรับเนี่ยยังไงมันก็ไม่ได้ <laughs> ให้เรากดมาที่ไอตัวคลังจดหมายของเราเห็นป่ะมันได้จริงๆนะเห็นป่ะนี่นี่ขึ้นแดงๆเห็นป่ะเอา V reward เห็นป่ะก็กดรับทั้งหมดไปเลยละกัน มันจะได้ทีละห้านะทุกคนอุ้ยมีสองหลุดมาด้วยคือเท่าที่ดูนะฮะพี่บอกตรงๆก่อนว่ามันเหมือนว่ามันจะสุ่มไอตัวคัมภีร์มาให้อะว่าแต่ละคนเนี่ยจะได้กี่เล่มจากที่พี่เคยแจกมาก่อนนะฮะโดยฉะนั้นเนี่ยก็แล้วแต่ดวงอีกหนึ่งขั้นตอนกันแล้วกันนะฮะใครได้มากได้น้อยเนี่ยก็ดวงใครดวงมันนะฮะทุกคน เรามาสุ่มกันเล็กๆน้อยๆก่อนนะฮะที่รหัสนี้ที่ที่สุ่มเนี่ยเดี๋ยวสุ่มเป็น Esteem ดีกว่านะตรงเดี๋ยวพี่สุ่มไปตรงนี้นะสุ่มปั๊บมาเดี๋ยวต้องขอบอกเลยนะว่าตอนนี้เนี่ยพี่อาจจะต้องเซ็นเซอร์สำหรับคำคำนี้ไว้นะฮะซึ่งคำคำนี้เนี่ยหยาบคายมากนะทุกคนแต่ว่าเหมือนว่า จี เอ็ม จะชอบคำคำนี้นะฮะขอเซ็นเซอร์ตรงนี้ไว้นะปุ๊บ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  ปั๊บปั๊บปั๊บอ่ะถ้าได้กูบอกเลยว่า จี เอ็ม ชอบสิ่งนี้แต่ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเราไปสุ่มอีกห้าสิบเนี่ยว่ามันจะออกหรือเปล่าอ้าย จี เอ็ม ไม่ชอบคำนี้แล้วเหรอครับงั้นไม่ต้องเซ็นเซอร์กันเลย <laughs> มันแล้วแต่ดวงของแต่ละคนนะฮะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเนี่ยเราหมดแล้วใช่ไหมคัมภีร์เนี่ยเดี๋ยวพี่ไปอีกหนึ่งรหัสเลยละกัน เอาละเข้ามาอยู่อีกหนึ่งรหัสแล้วนะฮะทุกคนตอนนี้เนี่ยรหัสนี้เนี่ยเป็นรหัสของคุณชนาทิพย์นะฮะต้องขอบคุณนะฮะที่จริงมันไม่ได้ให้เราหรอกเราไปขโมยมันมาเว้ยมีอยู่แปดสิบสี่คัมภีร์ว่ะซึ่งพี่จะขอสุ่มให้ดูนะฮะอ่าชนาเนี่ยไม่มีใช่ไหมเดี๋ยวมาสุ่มทีเดียวห้าสิบเลยกูว่าชนาเกิดกูตายโหงเลยทุกคนช่างมันปล่อยมันไป <laughs> มาดูนะฮะ จี เอ็ม ชอบสิ่งนี้หรือเปล่านะฮะพี่ไปดูใน TikTok มาเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนว่า จี เอ็ม เนี่ยจะชอบคำนี้มากๆและมีคนสุ่มได้เยอะมากอะสำหรับคำนี้อะทุกคนซึ่งมันเป็นคำว่าอะไรไม่รู้มันอ่านว่า T นะทุกคน T T เฮ้ยมันเริ่มค้างว่ะทุกคน ได้ปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยค้างนานมากอะดูดูดูอันนี้คือค้างนานมากจริงนะถ้าได้นี่เหวออะ ได้นะทุกคนดูดิ ได้ไม่ใครที่มีคัมภีร์เยอะนะพี่ต้องขอบอกก่อนนะว่าดู Esteem ออกสามอันเลยอะ ถ้าเราเราใส่โค้ดตามพี่ใน Esteem ออกสามอันเลยนะฮะใครอยากรู้ว่าโค้ดนี้เนี่ยหรือว่าไอ้คำที่พี่เขียนเนี่ยเป็นคำอะไรก็ไปติดตามใน TikTok นะฮะ YouTube มันไม่สามารถเผยแพร่ได้นะคำนี้เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ของใครอ่ะของผู้หญิงคนใดคนหนึ่งอ่ะอยากละเล่นละเล่น มันมันเป็นคำหยาบนะทุกคนพี่ไม่อยากจะเอามาอวดโชว์เท่าไหร่วะเดี๋ยวของชนะเนี่ยพี่จะเป็นการสุ่มของไอตัว Esteem ทั้งหมดเลยนะฮะทุกคนซึ่งตอนนี้มีอยู่สามสิบสี่เดี๋ยวไม่ขาดสายมาเดี๋ยวเราสุ่มอีกหนึ่งครั้งนะฮะว่าคำคำนี้เนี่ยมัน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 โกงจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นอะไรลากตัว e ยาวๆอ่ะดูกันนะฮะอีกหนึ่งที่ซึ่งคำนี้เนี่ยพี่ต้องขอบอกต้องขอโทษด้วยว่าพี่ขอเซ็นเซอร์คำไว้นะฮะทุกคนต้องขอโทษด้วยจริงๆอู้ จี เอ็ม ชอบคำนี้จริงๆทุกคนดูดิขนาดสุ่มแค่ครั้งเดียวอะ Esteem ออกเลยอะเฮ้ย แม่งโคตร จี เอ็ม จี เอ็ม มึงมึงชอบสิ่งนี้จริงอะถามจริง จี เอ็ม เราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราสุ่มต่อนะเออสุ่มต่อสุ่มต่อ จี เอ็ม ชอบจริงนี้ว่ะมันอาจจะไม่ได้ตตตลอดไปนะทุกคนแต่ว่ามันอาจจะเหมือนว่าครั้งแรกๆที่เราพิมพ์คำนี้อ่ะแล้วก็เขียนให้ จี เอ็ม อ่านออกอ่ะ จี เอ็ม อาจจะชอบนะฮะครั้งอื่นๆเนี่ยคอยว่ากันกันแล้วกันนะฮะแต่พี่บอกเลยเดี๋ยวพี่ได้มาทั้งหมดสี่ชิ้นเขาต้องการแค่สิบหกชิ้นฮะ ทุกคนมันออกอีกเลยสองชิ้นพี่บอกเลยว่า จี เอ็ม ชอบคำนี้และแม่งชอบจริงๆนะเฮ้ย เอาจริงๆดิ จี เอ็ม เอาจริงดิโอ้ยโอ้โหครั้งนี้เขียนแบบไม่ค่อยสวยว่ะทุกคน อ่ะเขียนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าก็เขียนได้อยู่ มาดูนะฮะว่า จี เอ็ม เนี่ยจะออกให้เราหรือเปล่าถ้าออกครั้งนี้จริงๆอ่ะ จี เอ็ม ชอบมากๆเลยอ่ะ ออกฮะ พูดได้คำเดียวว่ามันล็อกฮะทุกคนคำคำเดิมนะพี่พิมพ์คำเดิมเลยเป็นยันเดิมออกมาสองอันแล้วทุกคนลองคิดดูนี่ถ้าทุกคนมีคัมภีร์เวทเยอะๆสามารถแลกได้เลยอ่ะเดี๋ยวพี่ให้ดูพี่ได้ไอตัว Esteem เนี่ยมาทั้งหมดแปดก้อนแล้วอะทุกคนขาดอีกแปดก้อนเราก็สามารถแลกได้เลยดูดิ เฮ้ย จี เอ็ม ออกง่ายไปหรือเปล่าถ้าใครมีไอ้คัมภีร์เวทหรือว่าเอาโค้ดของพี่ไปแลกเนี่ยเยอะๆเนี่ยพี่มั่นใจนะฮะว่าทุกคนได้แน่นอนเดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งรหัสเลยไป ตอนนี้เราเข้ามาอยู่อีกหนึ่งรหัสแล้วนะทุกคนซึ่งมีอยู่สี่สิบอ่าของสี่สิบไอตัวนี้นะคัมภีร์เวทเนี่ยทุกคนเดี๋ยวพี่ขอสุ่มอันนี้มาที่เริ่มต้นเดี๋ยวเราจะใช้คำคำเดิมนะฮะว่าไอตัวคัมภีร์เวทคำคำเดิมเนี่ยยันตัวเดิมเนี่ยอีกหนึ่งจักรกลเนี่ยเราจะได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้เนี่ยแสดงว่ามันบั๊กอยู่ที่ Esteem อย่างเดียวนะทุกคนอ่ะเขียนเหมือนเดิมเลยนะแต่ว่ามันอาจจะไม่เหมือนเดิมเป๊ะแต่ถ้าบั๊กเนี่ยก็แสดงว่าโคตรใช่อ่ะทุกคนฮะ บั๊กจริงทุกคนดูดิ มันได้มีอีกสองเหรียญเนี่ยคำคำนี้มันบั๊ก จี เอ็ม ชอบคำคำนี้ เฮ้ยเอาจริงดิ จี เอ็ม เฮ้ยซึ่งพี่บอกเลยนะว่าไอเหรียญนี้เนี่ยต้องการแค่แปดเหรียญเราก็ได้อีกหนึ่ง skin อะ เฮ้ยดูดูดูเดี๋ยวเราใช้ต่อแต่ว่าพี่เนี่ยมีไอเหรียญค่อนข้างน้อยนะฮะทุกคนอ่าเดี๋ยวเขียนให้ดู มันต้องเขียนแบบว่าทับๆกันวะทุกคน ไอ้เขียนแล้วเขียนแล้วมันออกไปแนวยันสักหน่อย ได้สักยี่สิบก้อนแม่งโคตรดวงจะดีอ่ะเฮ้ยเห็นปะมันออกอีกเลยเห็นปะ เฮ้ยถ้าใครเติมคูปองสักหน่อยนะทุกคนพี่บอกก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปบอกวิธีการเติมสุกถูกนะฮะให้เราได้ชัวร์ๆกันท้ายคลิปนะฮะเดี๋ยวพี่ขอเปิดให้หมดเลย อู้เฮ้ยคำคำนี้มันบั๊กนะฮะแต่คำคำนี้เนี่ย <coughs> อาจจะเล็ดลอดได้บางครั้งนะฮะแต่ว่าไม่ได้ทั้งเกมนะหุย ได้อีโมจิด้วยว่ะทุกคน โอ้ยตังหมดนะฮะ <laughs> ถ้าใครอยากได้ไอ้ไอ้พวกนี้ล่ะดูดิพี่ได้มาสามก้อนง่ายๆเลยนะแล้วของฟรีจากโค้ดด้วยเว้ยให้เราเข้ามาที่คำว่าแนะนำนะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนะเหมือนมันจะค้างพอเข้ามาที่แนะนำเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะเลื่อนลงมาข้างล่างหน่อยนะนี่มันจะเขียนว่าจำกัดหนึ่งครั้งเท่านั้นนะทุกคนสำหรับคัมภีร์เวทสูงสุดเนี่ยนี่มันจำกัดแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะฮะให้เรากดซื้อไปเลยนะฮะก็คือได้ห้าสิบชิ้นในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบคูปองนะฮะทุกคนก็คือมันลดมันครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะอ่ะไม่นั้นก็สามารถเลื่อนตรงนี้ได้นะซื้อตรงนี้ได้เลยไม่ใช่แค่อันนี้นะทุกคนยังอีกอันหนึ่งก็ซื้อได้เดี๋ยวเลื่อนมาเรื่อยๆแป๊บเดียวนี่เห็นปะก็คือน่าจะซื้อได้สองก้อนแหละพี่มั่นใจว่าน่าจะซื้อได้ทั้งหมดก็คือหนึ่งร้อยชิ้นพี่คาดว่าก็คือใช้ประมาณสามร้อยคูปองอ่ะทุกคนได้ skin Esteem แน่นอนคลิปนี้เนี่ยพี่ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะฮะคำคำนี้ใครอยากรู้ว่าเขียนว่าอะไรก็ไปดูใน TikTok นะฮะต้องขอโทษว่าบางครั้งเนี่ยมันไม่สามารถเผยแพร่ได้เพราะมันหยาบคายนะฮะแล้วก็มันเป็นแค่การเขียนเท่านั้นนะทุกคนพี่ไม่ได้พูดจาหยาบคายแต่อย่างใดอยากโกรธเคืองอะไรกันนะฮะไม่ได้ด่าเพศแม่หรือว่าอะไรดูถูกใครนะครับเป็นแค่ยันที่มันบั๊กนะฮะต้องขอบอกก่อนคลิปนี้ไปแล้ว bye bye จบจบคอมเมนต์ไว้ด้วยใครอยากขึ้นจอแบบเนี้ยไปไป